10 มวยฝีมือดีที่สุดพศ 2567 นะครับ คลิปนี้รวม 10 นักชกที่เป็นสไตล์แบบฝีมือนะครับ ย้ำว่าเป็นมวยฝีมือที่รวบรวมมานะครับ โดยตัวผมเอง เริ่มจากคนที่ 1 เลยนะครับ เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 ครับ พิกัดชกอยู่ที่ 135 ปอนด์ นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดขอนแก่น เริ่มสร้างชื่อจากค่ายนายาปักวิวขอนแก่นก่อนก้าวเข้ามาในเมืองกรุง และโด่งดังกับทีมงานทีเด็ด 99 ปัจจุบันเด็ดดวงเล็กต่อยในศึกวันแชมเปี้ยนชิพด้วยการที่เขาชนะรายการรถทวน เด็ดดวงเล็กเป็นมวยรูปร่างดีถนัดขวาฝีมือครบเครื่อง วงในก็พอไล่แขนได้ไม่ธรรมดาครับ ปราบนักชกต่างชาติมาเป็นว่าเล่นแต่ไฟล่าสุดน่าเสียดายครับในรายการวันโดนมวยรุ่นพี่อย่างนักรบกดน็อกไปในยกที่ 3 แต่ก็ยังถือว่าเป็นนักชกอนาคตไกลครับกับวัยเพียง 19 ปีของเด็ดดวงเล็ก จัดเข้ามาในอันดับที่ 10 ของรายการเราครับ คนต่อมาครับเพชรสยามจอพัทริยา นักชกจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่วัย 19 ปี ปัจจุบันเขาเป็นแชมป์เวทีมวยราชดำเนิน รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 122 ปอนด์แต่เอาเข้าจริง 118 ปอนด์ก็ยังไหวครับ สัตว์ได้กับทุกคน นี่คือหนึ่งในนักชกที่ว่ากันว่าดีที่สุด เมื่อปีที่ผ่านมาจากสถิติไร้พ่ายอันน่าเกรงขามครับ ถ้านับเอาจริงๆดีๆก็ประมาณสัก 8 ไฟต์9ไฟต์นะครับ มวยซ้ายวงนอกดี วงในไล่แขนเป็นครับ ไม่ต้องเต้น เพราะคู่ต่อสู้รู้ว่าแพ้จำต้องเดินล่าแต้มเขาเสมอนะครับ ก็คู่ต่อสู้เวลารู้ตัวว่าแพ้เขาจะเดินเข้าหา ก็ถือว่าจัดเป็นเพชรเม็ดงามเลยครับ เป็นเจ้าเพชรสยาม เป็นหนึ่งยอดฝีมือที่ไปได้ไกลในยุทธภพมวยไทยของเรา เพชรสยามติด top 10 นักชกที่ดีที่สุดสำหรับผมเช่นกันครับ คนต่อมาครับคือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับแฝดผู้พี่คนดีศรีกระนวลนักชกจากจังหวัดขอนแก่นที่มาทีหลังแต่ดังกว่า จากเด็กที่ไหนไม่รู้ครับนาแดงเขาทรายบอกฟอร์มดีมาจากภูทรเดินดุมๆต่อยคู่สุดท้ายในเวทีราชดำเนินเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่แคล้วมีชื่อชิงยอดมวยในปีที่ผ่านมาเช่นกันครับ จากสถิติที่ตบหมดไม่สนลูกใคร ไม่สนแชมป์ช่องไหน ดังมาก่อนไม่ว่าฝีมือข้าไม่เป็นรอง ตอนนี้ยังไม่มีใครเอาเขาลงได้ครับ 38 ไฟไร้พ่ายคือเครื่องการันตี ตอนนี้ขุนศึกเล็กอายุ 19 ปี น้ำหนักชก 118 ปอนด์จัดมาเป็น top 10 อีกรายครับ คนต่อมาแอดมินขอยกให้เป็นวิวเพชรโกศลครับวิวนักชกวัย 24 ปีจากจังหวัดจันทบุรีครับฝีมือจัดจ้านครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดี ตอนนี้มีชกคิกบ็อกซิ่งสลับมวยไทยบ้าง แต่ด้วยชื่อชั้นที่ผ่านมาวิวถือว่าเป็นหนึ่งในจอมยุทธที่โด่งดังมายาวนานในประเทศไทยครับเบอร์ต้นๆในไทยวิวเจอมาหมดนะครับทั้งสดทั้งเก๋าน้ำหนักล่าสุดที่วิวชกเนี่ยชกอยู่ที่ 126 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งยอดฝีมือในเมืองไทยที่ยังชกอยู่ณปัจจุบันครับคนต่อมาครับติด top 10 เช่นกันคือชายล่าพอหลักบุญ เจ้าของแชมป์มากมายครับเคยเป็นแชมป์ทรูแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นแชมป์ราชดำเนินอยู่จากไฟที่เขาเพิ่งชนะวิวมาแบบสูสีนั่นแหละครับชายล่าปัจจุบันอายุ 26 ปีนะครับเป็นคนจังหวัดเลย เขามีครบทุกอย่างของมวยฝีมือครับหลังๆนี่ชนิดที่ใครอยากจะชนะเขานี่ต้องกดน็อกเขาสถานเดียวเพราะถ้าทำไม่ได้โดนเตะร่อนแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง top 10แหละครับที่อยู่ร่วมด้วย คนต่อมาครับแอดมินจัดให้ฤทธิวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับปัจจุบันฤทธิวดาอายุ 27 ปี เป็นแชมป์ RWS และแน่นอนครับดังมาก่อนจากช่อง7สี เป็นมวยที่ถ้าพูดถึงนะครับทุกคนคงต้องรู้จัก ฝีมือวงนอกจัดจ้านหลังๆต่อยหมัดคมนะครับฤทธิวดาเป็นคนจังหวัดสุรินทร์อาวุธเด็ดคือตีนซ้ายที่หนักแรงพอจะตะแคงเตะได้ทุกคน เขาเคยไปโลดแล่นในรายการ ONE นะครับแต่ปัจจุบันก็ชก RWS สมควรอย่างยิ่งครับสำหรับ 10 อันดับมวยฝีมือที่ดีที่สุดในประเทศไทยเวลานี้ น้ำหนักปัจจุบันของฤทธิ์เทวดาคือ 147 ปอนด์ครับต่อด้วยคนนี้ครับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 นี่คือนักชกที่เคยได้รับรางวัลยอดมวยมาแบบไร้ข้อกังขา เพราะสั่งสมความเก่งมานานนมชื่อเดิมของเขาที่หลายคนอาจไม่รู้จัก เขามีชื่อว่าเจ้าถังนะครับหรือว่ารถถังศักดิ์ชัยโชติปัจจุบันลำน้ำมูลเป็นแชมป์ RWS รุ่น 135 ปอนด์วงนอกเจอได้ทุกคนชั่วโมงนี้ 135 ปอนด์นะครับและบอกตามตรงทีมทีเด็ด99 อยากจะปั้นไปเจอกับรถถังจิตเมืองนนท์เหลือเกิน จะเป็นไปได้ไหมขึ้นอยู่กับทีมงานและเจ้าตัวแล้วว่าอยากจะลองนวมเล็กที่เสกให้หลับได้ตลอดเวลาเพราะถ้าลำน้ำมูลเล็กอยากจะลองต่อยนวมเล็กทีมงานวันอ้าแขนรับแน่นอนนะครับลำน้ำมูลเล็กปัจจุบันอายุ 25 ปี เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับรายต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้ครับเจ้าของฉายาซ้ายดาราพ่อหนุ่มเอลชลูดตูดปอดยอดขุนพลเด็กหนุ่มหน้ามนจากจังหวัดชลบุรีครับเขาคือลูกหม้อจาก Khaomuay เพชรรุ่งเรืองก่อนหนีตามไอดอลของเขาอย่างพระจันทร์ฉายมาที่เมืองกรุงมุ่งให้เสี่ยแขกปั้นนะครับจนปัจจุบันค่าตัวหลักล้านตอนนี้ตะวันฉายอายุ 24 ปีเท่านั้นนะครับน้ำหนักชกก็ถือว่าใหญ่พอสมควร 154 ปอนด์น้ำหนักนี้ในประเทศไทยเขาใส่ได้ทุกคนนะครับตะวันฉายมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องถือว่าเป็นคนที่ครบจบในที่เดียวครับตอนนี้เขาเป็นแชมป์มวยไทยรุ่น 154 ปอนด์ของรายการวันแชมเปี้ยนชิพและเขาคงเป็นเบอร์แรกๆหากคุณคิดว่ามวยฝีมือที่ยังชกอยู่ในไทยมีใครบ้างครับต้องมีชื่อตะวันฉายแน่นอนรายต่อมาครับจัดมาติด top 10 คือพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับนักชกวัย 29 ปีคนกทม นักชกและก็แชมป์โลกในพิกัดไม่เกิน 125 ปอนด์ของวันครับ สมัยก่อนน้องๆ หนูๆ ท่านไหนอยากลองพี่แกจัดให้หมด ถือว่าเป็นมวยชั้นครูที่หาคนชกด้วยยาก สมัยมวยไทย 5 ยก ชนิดที่ว่า 1 ปีได้ชก 2 ครั้งนี่ถือว่าแจ่มนะครับ เพราะว่าไม่มีใครอยากเจอพี่แกเลย ชกจุกจิกชกยาก จนหลังๆ ต้องลากกระเป๋าเข้ารายการวัน และก็ยังรอป้องกันแชมป์ครับกับใครก็ตามที่พร้อมสู้ในน้ำหนักนี้ นี่คืออีกหนึ่งคนที่สร้างตะวันฉายมากับมือ ตั้งแต่วันที่น้องทักเฟซมาขออยู่ด้วย พี่แกก็ตอบรับเก็บมานอนด้วยที่ห้องก่อนขอเสี่ยแขกให้ซื้อ และเป็นตะวันฉายในทุกวันนี้ครับพระจันทร์ฉายคือส่วนสำคัญและก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือแห่งประเทศไทยครับ แล้วก็คนสุดท้ายที่พูดถึงใน top 10 วันนี้ครับก็คือซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นักชกวัย 28 ปีกับค่ายในตำนานอย่างเกียรติหมู่ 9 เก็บมาทุกรางวัลในประเทศสำหรับรางวัลที่ยอดมวยควรมี ตอนนี้ซุปเปอร์เล็กเป็นนักมวยที่โด่งดังและมีกระแสขึ้นมาเทียบเทียมมวยเจ้าตลาดอย่างรถถังครับเพราะไฟต์ล่าสุดเจ้าตัวก็ไปปราบเทพคิกบ็อกซิ่งอันดับ 3 ของโลก ก็เป็นไฟต์ที่เขาชนะทาเครุเซงาวะแล้วครับแม้ไฟต์ก่อนหน้าเจ้าตัวก็ได้ต่อยกับรถถังนะแต่ก็อาจจะยังไม่งดงามพอเนื่องด้วยมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ต่อไปนี้นะครับทุกไฟต์ของซูเปอร์เล็กเองคือกำไรชีวิตแล้ว และหลังจากผลงานที่ผ่านมาบอกได้เต็มปากเลยครับว่าซูเปอร์เล็กคือมวยฝีมือที่สมควรติด top 10 แบบไร้ข้อกังขาครับ และนี่คือ top 10 10 นักชกสไตล์ฝีมือวงนอกที่ยังชกอยู่ณปัจจุบันนะครับย้ำว่าที่ยังชกอยู่ณปัจจุบันข้อมูลปี 2567 นะครับเดี๋ยวถ้ามีใครแขวนนวมอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับแฟนมวยรักใครชอบใครนะครับใน 10 ชื่อนี้หรือว่ามีชื่ออื่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับนักมวยมีเยอะมากๆนะครับสำหรับสไตล์การชกแบบฝีมือนี่คือ 10 นักชกในดวงใจแอดมินณชั่วโมงนี้เลยครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามเอาไว้จัด top 10 เป็นประจำทุกเดือนนะครับเดือนละคลิปสำหรับคลิป top 10 ของเราครับเดี๋ยวเจอกัน top 10 เดือนหน้าครับ